ย้อนคำทำนายใบเตยดีเจแมน ลั่นเคราะห์กรรมยังไม่หมด ระวังร้อนใจไม่จบสิ้น จากกรณีเมื่อวานนี้ ณ ศาลอาญารัชดา ที่ห้องพิจารณา 811 ศาลนัดไต่สวนคำร้องขอประกันตัวอดีตนักร้องดังใบเตยสุธีวรรณจำเลย คดีแชร์ฟอเร็กซ์ 3D และถือว่าเป็นข่าวที่ศาลได้ให้ประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาช่วงค่ำหลังการปล่อยตัวใบเตยได้นั่งรถเบนซ์สีขาวป้ายแดงออกจากทัณฑสถานหญิงกลาง โดยเธอนั่งอยู่ตรงกลางบริเวณเบาะ และมีการทักทายสื่อมวลชนภายในรถ แต่ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์สื่อ โดยภาพที่เห็นเธอนั้นมีร่างกายที่ซูบผอมลงไปมาก ทั้งนี้ทางด้านซินแสเข่งก็ได้เคยออกมาทำนายเมื่อช่วงต้นปี ฟ้าดวงเจาะลึกชะตาใบเตยดีเจแมน กับมรสุมช่วงชีวิต 2566 ซึ่งถือเป็นปีที่มีผลกระทบต่อดวงชะตาของใบเตย 75% ที่ต้องระวังและหลีกเลี่ยงโดยระบุว่าใบเตยสุธีวรรณเกิดวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2531 เป็นปีที่มีผลกระทบกับตนเอง ก่อให้เกิดการให้ร้ายขัดแย้งไม่ไว้วางใจเป็นศัตรู ตกเข็ญคดีความ ประกอบกับดวงชะตาของใบเตย เป็นผู้หญิงใหญ่ไม่ยอมคน ใจอ่อนใจดี เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตน แต่มักจะใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่รักครอบครัว ห่วงใยครอบครัว ในดวงชะตานั้นก็มีผลกระทบขัดแย้งในตนเอง ก่อให้เกิดความสับสนไม่เข้าใจ สมองคิดอย่างใจคิดอีกอย่าง ความคิดความอ่านสวนทางกัน และมีดวงชะตาที่มีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องที่จะต้องระมัดระวังให้มาก อย่างไรก็ตามหากวิเคราะห์ในดวงชะตาของดีเจแมน ถือว่ามีโอกาสโชคช่วยที่จะหลุดพ้นจากคดีความได้ง่ายมากกว่าของใบเตย ซึ่งมีผลเป็นลบทั้งดวงชะตาของตนเอง และปีที่มีผลประทะก่อให้เกิดคดีความขึ้น และจะมีผลต่อเนื่องไปจนถึงปี 2568 ซึ่งเป็นปีที่เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้น